เคยเจอกันไหมครับ เวลาที่ไปตากแดดไปลุยฝไปลุยอะไรเงี้ย แล้วหน้าหน้ามันเกิดสิวนะครับ พอใช้ผลิตภัณฑ์อื่น พอใช้ผลิตภัณฑ์หรือใช้สบู่อ่ะก็ใช้ได้นะครับ แต่มันหน้าหน้าหลังใช้แล้วมันหน้ามันยังสิวแถมสิวยังขึ้นอีก ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ที่ผมนะครับจะมานำเสนอทุกคนนะครับ คือตัวนี้ Nivea Men Acne Oil Clear หน้าใสไกลสิว คุมมัน อ่า พอพูดนี้ก็อ้าวมันมีหน้าใสไกลสิวคุมมัน ต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นไหมของเลยว่าต่างต่างมากเลยนะครับ ตัว Nivea Men Acne Oil Clear นะครับ ก็คือลดสิว ลดความมันสิวอุดตัน กระชับรูขุมขน ผิวเรียบเนียน ลดสาเหตุของการเกิดสิว ลดสิวเสี้ยน ลดสิวเสี้ยน ลดสิวอุดตัน ลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็ทำทำให้นิ้วทำให้ผิวน่ะเรียบเนียน ไม่อันตรายต่อผิว ผิวง่ายผิวสภาพผิวไหนก็สามารถใช้ได้นะครับผม เป็นตัวเนี้ย เป็นตัวเนี้ยครับ สามารถซื้อซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าหรือร้านชั้นนำทั่วไปเลยนะครับผม วิธีการใช้นะครับก็คือวิธีการใช้เหมือนโฟมโฟมล้างหน้าทั่วทั่วไปเลยเหมือนโฟมล้างหน้าหน้าที่คุณที่คุณเคยเจอเลยนะครับคือ คือแบบทาไปอย่างนี้ ทาไป ทาไปอย่างนี้ปุ๊บ ก็คือทาไปทาไปแล้วก็ล้างนะครับ พอทาเสร็จ ทาเสร็จทาทาทั่วหน้าแล้วก็ล้างนะครับ พอล้างใช้ไปห้านาทีเดี๋ยวคุณคุณก็ได้ผลิตภัณฑ์ใช้แบบใช้ใช้ทุกวันนะครับ ใช้ทุกวันแล้วก็จะเกิดผลหน้าคุณก็จะใสเนียนอย่างแน่นอน อ่าเดี๋ยวนี้ผมมีคลิปจาก Nivea Men มา มามานั้นด้วย เดี๋ยวผมจะให้นั้นไปรับชมกันได้เลยนะครับผม จบการนำเสนอเอ้ยจบการรีวิว จบการรีวิวของผมเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับผม
สิวซ้ำซาก ยิ่งบีบ ยิ่งพัง ยิ่งเปิดวงจรรอยสิวฝังลึก ต้องเบรกด้วย Nivea Men Acne พลังโคลนและแมกโนเลีย ช่วยดูดซับสิ่งสกปรก ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย เคลียร์รอยสิว เบรกทั้งวงจร แต่เบรกสาวไม่อยู่
ลองเลย
Nivea Men Acne
Nivea Men. It starts with you.